อ่า อ๋อ
พี่ออยจิน stream อะนะ
อ๋อพี่อัดคลิปอยู่ ว้ายแต้มหายไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เขาเก็บใหม่เขาเก็บใหม่ อ่า อ่า แล้วแต้มหายไปในหมดเนี่ยเขาเก็บใหม่เขาเก็บใหม่ เอ๊ะหรือว่ากดใช้ไปแล้วอ่ะ อ่า อืม <coughs> อ่า อ่าเข้าผิดเข้าถูกแล้ว อ่า อ่า บวกหกมาบวกหก อืม เออ หกหกหกยังเหลือตั้งอยู่
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ยสวัสดีจินนี่สตรีม
เสียงไม่ดังวะเนี่ย
หกมาหกมา หกมา โอ้ยแต่ไม่พอ
พี่พลอยอัดคลิปอยู่นะคะโอ้พี่ตั้งใจเย็น
โอ้ยติดจะทีติดจะตีหัวล้อ
ไม่ได้นะคะ
อย่าได้คืน5นะ ไม่เอา5ถ้า5แล้วมันจะต้องบวก6ต่ออีก อย่าโอ้โห ไม่เอา5แล้วไม่งั้นมันไม่จบ
จะให้ดูอะไรนะ
โอ้ย6แล้ว มาแล้วบวก7
ดูดู เนี่ยเห็นตีนนะ
มา
ดูดิ
ซื้ออันแพงด้วยเอาดิ ต้องมาแล้วล่ะบวก8อ่ะ โอ้8 ครั้งแล้วกัน
นิโคลอย่าทีบ
1
เฮ้ย
2 3 4 5
ปิดหน่อย
6 7 8
ใช่
คือมันไม่ดีใจนะมันสะใจคืออยากจะตบหน้าแม่งสักที วู้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ